เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผม Time Game เช่นเคยนะครับก็ part จากที่ 16 มาก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าผมจำ part ผิดนะครับเผลอไปเลือก part นู้น part นี้มาครับ ก็มาต่อเลยครับกับ part ที่ 17 กันนะครับ โอ้ยเอาละครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในเมืองกันต่อนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวก็ร่อนไปนี้บ้างครับ ก็กลับมาอยู่ในเมืองเช่นเคย เอาครับ ก็เนื่องจาก part เมื่อก่อนนะครับหนีขึ้นยานคัฟเฟอร์แดนมานะครับ สุดท้ายว่ากูมาโผล่เมืองได้ไงวะเนี่ย ยังงงอยู่เลย นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มได้อาวุธมีปืน เลเซอร์ยิง3นัดต่อนัดแล้วก็ shotgun นะครับ ก็เริ่มกันเลย ภารกิจคิว โอเคจัดไป
Welcome to New Phoenix. You're just in time.
เย่
Prometheans and Covenant are swarming the base.
โอเค
They've pinned down a research team at your original LZ.
ไม่เอาดีกว่าใช้ ปืนนี้ก่อนปืนนี้มัน ไม่ค่อยถัด
We need their help to close the portals.
เอา ครับขึ้นกันแทงไปเลย เปิด มา
To reach them, you gotta cross a plaza crawling with Promethean Knights.
ตอนนี้ นะครับหน่วย
Good luck.
DOST นะครับ แล้วก็หน่วยของเรานะครับ ตอนนี้นะครับทำงานอย่างขยันขันแข็งมากเลย พวกเองนี่ยิงกันแล้วไม่เห็นลูกกระสุนจะออกมาเลย ดูล่างครับยิงกันอย่างเมามันมากเลย กันแทงนี่มันช่างเหมือนกับว่ามีอำนาจอยู่ในมือจริงๆเลยนะนี่ มา เอาแหลกๆไปกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยไปซะเจ้าเศษเหล็กนี่ โอ้โหมากันเยอะเชียว โอ้ย เกือบโดนเต็มเลยไม่ต้องเกือบแล้วโดนเลย ครับตอนนี้ต้องพักก่อน ตอนนี้ต้องพักก่อนนะครับเราต้องดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรเหลือให้เราเก็บบ้าง shotgun ใช้อยู่ไอ้นี้เปลี่ยนเป็นบาซูก้าเอา โอเคขึ้นต่อ จึ๊บจึ๊บ ไปต่อโลด ยิงเลี้ยงไว้ก่อนนะครับยิงเลี้ยงใครก็ไม่รู้นะ ครับก็เลี้ยงส่งเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ย
Halfway there.
เลี้ยงส่งใครก็ไม่รู้นะครับเลี้ยงไปเฮ้ย เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอาละครับตอนนี้ก็ลงก่อน เอ๊ะปืนอีกละ อ้าวช็อตกันเนี้ย อยู่นี่นี่เอง ทนไม่ไหวแล้ว ด้านบนยิงอะไรกันอยู่ ไปไหน ยิงลูกโค้งนี่ไม่ทันด้วยครับให้กับน้ำมือเลยสักนิดเดียวฮ่าฮ่าฮ่า ทีอ้าวหนึ่งที พวกเรานะครับหน่วย DOST เห็นมันเรื่องนี้มั้งมันมีภาค DOST อยู่ผมก็เลยไม่เอะใจเท่าไหร่นะครับ เอ้ยอันนี้ เฮ้ย มี3นัดใช้คุ้มค่า เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะนี่มัน พวกเราอยู่ด้านบน ไม่ยิงอะไรกันเลย ยิงนะครับแต่เหมือนกับว่ามันยิงไม่โดนยังไงไม่รู้ เอาละครับก็อย่าเพิ่งไปสนใจพวกเราเลยครับตอนนี้เราต้องจัดการตัวเราเองก่อนนะครับ ตัวเราเองตอนนี้ก็แทบจะไม่รอดเลย มันก็ไม่มีอะไรครับผมคิดว่าเมื่อกี้มันถือดาบมา เฮ้ย7 นัด เอาหนึ่งลูก สับซอก อีกอันหนึ่งอันแหละ เอาโอ้โห เปลืองกระสุนมาก
It's too hot for the research team to survive. Clean and sweet, Spartan.
เอา เรียบร้อย เหลือ8 นัดเหมือนเดิมเอาละครับ8 ลูกเหมือนนั้น1 ลูก2 ลูก จบข่าวต่อกันในข่าวภาค3นะครับเฮ้ย เอา1 ลูก จะไปไหน เหลือกี่ตัว2 ตัว3 ตัวอ๋อเป็นกอง โอ้โห เกรงใจกันบ้าง หน่อยก็ได้ ไม่ว่ากัน เอากระสุนหมดอีกเยี่ยมเลย เยี่ยมสิครับงานนี้ ช็อตกันยิงกันแต่ยาสั้น ช่วยไม่ได้เลย ไปหนึ่งลูกของฟรีของฟรีไม่คิดตังค์ เยี่ยมไปเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน ครับตอนนี้ต้องใช้แผนการไม่สุดยอดนะ ระเบิดไฟ นัดเดียวจอด จอดเลย โอ้ช็อตกันอีกเยี่ยม โอ้ยิงไม่เลย เอาไปหนึ่งลูกจัดฟรีไม่คิดตังค์เหมือนเดิม ลงมา โอ้โห โอ้โหลงเลยอันนี้ลงเลย เกือบไปแล้ว อ่ะลงมา เรียบร้อย
All clear. Deliver the conduit to the research team from Naval Intelligence.
ร้อยโอ้ย shotgun อีกอะพอแล้วฮะ ขอทีเธอไม่ต้องเอา shotgun มานี่แหละ โอเค เป็นไงบ้างเพื่อน เอาไป ตรวจเช็คดูให้หน่อย
Well done, Spartan. Time to get the research team and the conduit safely to the campus.
โอเค ตรงนี้ ไม่เสียหายแล้วไปที่ไหนเนี่ยต้องไปที่แลบทดลองมั้งไม่รู้สิเอาอะ เอ้ยในที่สุด part ที่17ก็จบนะครับแต่ ดาวทองมาแล้วครับโอ้โหดีใจมาก เอาครับก็ต่อกันเดี๋ยวค่อยต่อกันอีกทีใน part ที่18นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโชคดี